สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู มาดูกันว่าดวงของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชาวธนู ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางพลังบวกแก่ชาวธนูด้วยนะคะ โอเค 10ใบครบแล้ว มาดูเซอร์ไพรส์กันสิว่าชาวธนู แม่หมอก็ลัคนาธนูนะ ไพ่ตัวตนของคุณคือ The Judgment โอ้ ไม่มี The Judgment เจ้าค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือบางท่านก็อาจจะ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับ กฎแห่งกรรมของการกระทำของเรา Judgment เนี่ยคือไพ่เวรกรรม มันเป็นกรรมที่มาจากการกระทำของเรา ถ้าเราไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ทำไม่ดีกับใคร เราก็จะไม่ต้องกลัว คือสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีมันก็จะจบไป และเราก็จะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตเนาะ เราจะได้พบแสงสว่าง กรรมดีกรรมชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเราทำ ถ้าเราทำกรรมชั่วมันก็จะถึงจุดสิ้นสุด และก็จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเลือกทางมืดหรือทางสว่างที่จะเดินต่อไปในอนาคต ถ้าใครที่เนี่ยแม่หมอเตือนเลยนะ ถ้าใครที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย จะโดนตำรวจจับ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำผิดอ่ะ มันจะถูกปิดไม่มิดไง เวรกรรมมันจะปรากฏ โอเค สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือหกไม้เท้า เป็นลักษณะของบุคคลที่ ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอดีตที่เขาได้พึงทำมา หรือถ้ามีญาติพี่น้องที่เป็นข้าราชการเนี่ย ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะนะ หรือถ้ามีการลงทุนอะไรแบบนี้ก็จะเป็นทุนระยะยาว คือช่วงนี้เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่เราลงทุนมาแต่เนิ่นนานเนาะ สิ่งที่คุณคาดหวัง The World ความสุขความสำเร็จ การยกระดับสถานะ การยกระดับชีวิต ฐานะครอบครัวให้ดีขึ้น อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว 10 เหรียญ 10 เหรียญเนี่ยเป็นได้ทั้งแง่บวกและแง่ลบนะ ถ้าเป็นแง่บวกก็คือคุณมีความสุข มีความมั่นคงกับการเงิน การเงินในครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรอะนะ อันนี้คือแง่บวกเนาะ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว มีกินมีใช้สุขสบาย มีเงินทองใช้สุขสบาย แต่ในแง่ลบบางครอบครัวอาจจะเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังอะนะ ต้องหาเงินมาใช้หนี้สินเขาอะ และอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เด็กดาบ คุณมีความดื้อรั้น หรือคุณกำลังรอคอยข่าวสารเพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินชีวิตไปอย่างในแนวไหนในทางไหนต่อไป หรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องที่ข้องหมองใจที่อยากจะเคลียร์ให้มันลงตัว แล้วจะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้ คือมันต้องเคลียร์น่ะ ถ้าไม่เคลียร์มันเดินต่อไม่ได้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเจ็ดดาบ <coughs> เจ็ดดาบหมายถึง คุณอาจจะโดนคนแทงข้างหลัง หรือขโมยไอเดีย หรือบางท่านก็อาจจะ มีคนแอบทำเซอร์ไพรส์ถ้าเป็นเรื่องในแง่ดีเนาะ มีคนแอบทำเซอร์ไพรส์คุณ แต่ถ้าเป็นแง่ลบก็คือ มีคนขโมยไอเดียของคุณ ขโมยผลงานคุณ คุณอาจจะต้องระมัดระวังข้าวของอาจจะสูญหายได้ นะ เวลาไปที่สาธารณะก็เก็บให้ดี พวกโทรศัพท์กระเป๋าตรงกระเป๋าตังเนาะ ระวังถูกขโมยขโมย สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือสามเหรียญ สามเหรียญคือการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือ วางแผนการทำงานร่วมกันกับหุ้นส่วนคู่ค้า ถ้าเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจหน่อย หรือบางท่านก็อาจจะอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะ ไพ่คำแนะนำของคุณคือ8ดาบ ไพ่คำแนะนำของคุณคือ8ดาบ อันนี้แม่หมอก็ ขอตีเป็นว่า ไพ่แนะนำคุณว่าอย่าปิดหูปิดตาตัวเอง อย่ากลัวว่าจะต้องถูกใครกดดัน อย่ากลัวการขยับ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันดีแล้ว บางครั้งก็อย่าไปแคร์สังคมมากไปเนาะ อย่ารอคอยความช่วยเหลือ คุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ดิ้นรนเองก่อน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยเอ่ยปากขอคำช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เพราะเราพยายามแล้ว แต่มันก็ยังไม่สำเร็จ โอเค สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือ คุณอยากให้ มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณอีกสักครั้ง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ คือหยิบยื่นน้ำใจไมตรีมาให้เรื่อง งานหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจอะ ไม่ว่าชาวธนูจะคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะ คือคุณอยากให้คนมอบโอกาสให้คุณอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาน่ะ คุณอาจจะเป็นคนเลือกมากเลือกเยอะไปหน่อย ก็เลยทำให้พลาดโอกาสดีๆไป แต่คราวนี้คุณมาคิดย้อนหลัง อยากให้ใครหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณบ้าง โอ้ย ไพ่ใบสรุปของคุณคือ 5ดาบ ให้ระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ที่อยู่ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา หรือมีการทะเลาะวิวาทกันในครอบครัวเนี่ย คือทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะนะ เพราะระหว่างทางที่แข่งแย่งชิงดีทะเลาะเบาะแว้งกันมาเนี่ย ถ้าเป็นชีวิตครอบครัวเนี่ยนะ ก็คือระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง บางครั้งอาจจะไม่ได้สูญเสียอะไรหรอก แต่ว่าเสียความรู้สึก โอเค แม่หมอเปิดไพ่เกินมา1ใบนะ ชาวธนู 9เหรียญ ก็คือ บางท่านก็อาจจะมีความสุข แบบในตัวของแบบตัวของคุณอะ 9เหรียญอะคือมีความสุขกับเงินของตัวเอง เหมือนไพ่จะบอกว่า อะไรล่ะ ให้อยู่แบบ โสดๆสวยๆไป หรือบางคนก็อาจจะ ไม่โสดหรอกแต่ว่าก็ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองเหมือนกับคนโสดน่ะนะ ไพ่ก็อยากจะบอกคุณอย่างนั้นหรือเปล่า ว่าบางคนไม่ได้โสดหรอกก็มีครอบครัวนี่แหละแต่ว่า อาจจะอยู่ห่างไกลกัน ต้องหาเลี้ยงตัวเอง มีคู่ครองก็อาจจะไม่เอาไหน หรืออะไรแบบเนี้ย ก็เป็นได้เช่นกันแบบอยู่โสดๆสวยๆไป โอเคค่ะชาวธนูขอจบคำทนายแค่นี้นะคะถ้าดวงนี้ตรงกับท่านใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายชาวราศี ธนู